สวัสดีค่ะฝนค่ะ วันนี้แต่งหน้ามาทั้งวันแล้วก็มีแบบเจือจางไปบ้าง แต่ว่าวันนี้ฝนแต่งจัดหนักจัดเต็มค่ะ คือรองพื้นแน่น มัสคาร่ากันน้ำ คือทุกอย่างจัดแน่นที่หน้า แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาแบบกลางคืนแล้วก่อนนอน แชร์ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น Bifesta Cleansing Lotion Sebum นะคะ เป็น Micellar Water เป็น Cleansing สำหรับเช็ดล้างเครื่องสำอาง Micellar Water Micellar ช่วยดูดจับสิ่งสกปรกให้หลุดออกจากใบหน้าค่ะ ลบเมคอัพเสร็จแล้วยังได้ช่วยบำรุงหน้าให้ชุ่มชื้นขึ้นมาอีก ซึ่งฝนน่ะใช้มาตลอดใช้มานานใช้ตั้งแต่แบบออกมาใหม่ๆแล้วอะค่ะ แล้วก็ใช้สูตรนี้ด้วย วันนี้ก็เลยจะมาแชร์การเช็ดเครื่องสำอางในวิธีของฝนนะ ซึ่งแบบในวันที่เรามีเวลากับการดูแลหน้านิดนึง เราก็จะใช้วิธีเช็ดแบบนี้ แต่ไม่ต้องถามนะว่าในวันเวลาที่แบบ ไม่มีเวลาฝนทำยังไงก็ปาดโลดเลยค่ะสำลีกับ Bifesta เราจะวางสำลีแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว เกลี่ยทั่วหน้าเลย ลากขึ้นไปอะค่ะ ลากขึ้นไปแบบนี้ จะมีเครื่องสำอางติดมานิดหน่อยนะ ลากไปเลย ฝนจะทำที่ปากกับที่ส่วนอื่นเป็นส่วนสุดท้ายนะคะ อันนี้ฝนจะทำที่ผิวหน้าก่อน จริงๆ ถ้าสมมติว่า ทำในกระจกดีๆ เราก็สามารถทำสองข้างเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ฝนทำผ่านกล้องฝนก็ทำทีละข้าง จะได้ถนัดกว่า นี่คือด้านที่เช็ดแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีเครื่องสำอางออกมาแบบนี้เลย ฝนเหลือตากับ ปากไว้ ใช้สำลีอันนี้ค่ะ เช็ดปากได้เลยเนาะ เช็ดเข้าไปด้านเดียวนะ เรียบร้อย ดวงตาฝนค่อนข้างเซนซิทีฟมากนะคะ จะไม่ใช้สำลีที่ใช้แล้วกับใบหน้าในส่วนอื่น จะใช้สำลีแผ่นอีก2แผ่น ซึ่งใช้กับตาโดยเฉพาะเลยเนาะ วางไว้เหมือนแบบกดเบาๆ เหมือน sleeping mask อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดเบาๆนะ เพราะตาเหี่ยวเร็วมาก นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่ติดออกมา คือ ช่วงตาถ้าสมมติสำหรับบางคนอย่างเงี้ย จะเช็ดออกง่ายกว่าฝน เพราะว่าฝนตาแพ้ง่ายมาก เวลาใช้ต้องใช้สำลีที่แบบไม่ค่อยชุ่มอะค่ะ ก็เลยจะทำให้ต้องใช้เวลากับดวงตานิดนึง เพราะว่าสำลีไม่ค่อยชุ่ม micellar มาก ไม่อยากให้เขาเข้าตาค่ะ ช่วงนี้ตาฝนยิ่งต้องหยอดตาทุกวันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นต้องระวังมากเป็นพิเศษ วันไหนที่ไม่ได้ออกไปข้างนอก หรือวันไหนที่ ออกไปกิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ยค่ะ ฝนจะไม่แต่งหน้าเลย แต่งหน้าแต่ว่าจะไม่ยุ่งกับดวงตาเลยเนาะ เพราะว่าตาแพ้มาหลายวันมาก แต่ว่าตัวเนี้ย ใช้แล้วไม่ทำให้ระคายเคืองเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นดีมาก ส่วนตาล่างนะคะ เราพับ สำลีมาแบบนี้ค่ะ ใช้สำลีที่ใช้เมื่อสักครู่พับแล้วก็ ทำแบบนี้ เขาจะเข้าที่ขอบขนตาล่างได้พอดีเลยค่ะ แล้วก็จะไม่ทำให้สำลีเลอะเข้าตา แล้วก็ไม่ทำให้น้ำเลอะเข้าตาเข้าไปอีก ส่วนขนตา อันนี้เป็นวิธีส่วนตัวฝนเลย ฝนจะทำแบบนี้ เช็ดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดฝนใช้สำลีแผ่นใหม่นะคะ แล้วก็เช็ดทั่วใบหน้าเลย คราวนี้เช็ดเสร็จแล้วเก็บลำคอด้วยค่ะ คือลำคอเราก็มีแป้งมีรองพื้นเนาะ วันนี้ก็หน้าสะอาดแล้วแล้วก็ชุ่มๆเด้งๆแล้ว สูตรของฝนเป็นสูตรสำหรับผิวมันและผิวผสมนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ใช้ได้กับผิวแพ้ง่ายฝน confirm เพราะว่าฝนเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ หน้าสะอาดแบบนี้ไปอาบน้ำแล้วนอนดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ